เรื่องน่ากังวลใจ กระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคม ดีอี กำลังเร่งมือแก้ไขปัญหาอีเมลปลอมที่แอบอ้างชื่อหน่วยงานต่างๆเพื่อหลอกลวงให้ประชาชนลงทุนในสินทรัพย์ดิจิทัล ซึ่งถือเป็นภัยร้ายแรงที่ต้องได้รับการจัดการอย่างเร่งด่วน เมื่อวันที่ 9 พฤศจิกายน 2568 นายชัยชนกชิดชอบ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงดีอีได้ออกมาเปิดเผยถึงสถานการณ์นี้พร้อมเน้นย้ำว่ากระทรวงไม่ได้นิ่งนอนใจกับปัญหาที่เกิดขึ้น เนื่องจากมีรายงานจากทั้งบริษัทและสถาบันการเงินหลายแห่งที่ออกมาเตือนภัยเกี่ยวกับการส่งอีเมลปลอมเพื่อหลอกลวงประชาชน แล้วดีอีทำอะไรบ้าง กระทรวงดีอีได้เตรียมพร้อมสำหรับการประชุมหารือร่วมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง เช่น สำนักงานคณะกรรมการกำกับหลักทรัพย์ และตลาดหลักทรัพย์ ก.ล.ต.ตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทย เซ็ต สมาคมผู้ประกอบธุรกิจสินทรัพย์ดิจิทัลไทย ธนาคารแห่งประเทศไทย และสมาคม ธนาคารไทย เพื่อหามาตรการป้องกันและปราบปรามการกระทำผิดของกลุ่มมิจฉาชีพ โดยจะมีการประชุมในวันที่ 10 พฤศจิกายน 2568 เวลา 13 นาฬิกา ณ กระทรวงดิจิทัล เพื่อเศรษฐกิจและสังคม นอกจากนี้ยังได้มอบหมายให้หน่วยงานต่างๆ เช่น สำนักงานคณะกรรมการการรักษาความมั่นคงปลอดภัยไซเบอร์แห่งชาติ สกมช สำนักงานคณะกรรมการคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคล สิงหาคมส หรือ PDPC และสำนักงานพัฒนาธุรกรรมทางอิเล็กทรอนิกส์ สพท หรือ TDA พิจารณาแนวทางการแก้ไขปัญหาอีกด้วย ข้อควรระวัง กระทรวงดีอีขอเน้นย้ำถึงความสำคัญในการตรวจสอบข้อมูลหากท่านได้รับอีเมลที่อ้างถึงการชักชวนให้ลงทุนร่วมกับหน่วยงานต่างๆ ท่านควรตรวจสอบข้อมูลกับหน่วยงานนั้นๆ โดยตรงหรือตรวจสอบกับตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทย ผ่านทางเว็บไซต์ หรือโทรศัพท์ 020099999 ก่อนตัดสินใจใดๆ อย่าหลงเชื่อและอย่าคลิกลิงก์ใดๆที่มาพร้อมกับอีเมลเหล่านั้น เพราะอาจมีความเสี่ยงต่อการถูกขโมยข้อมูลส่วนตัวหรือเงินในบัญชีธนาคารได้ ประเด็นที่น่าสนใจ ความร่วมมือ การที่หน่วยงานต่างๆร่วมมือกันแสดงให้เห็นถึงความตั้งใจจริงในการแก้ไขปัญหา ความรวดเร็ว การที่กระทรวงดีอีตอบสนองต่อปัญหาอย่างรวดเร็วเป็นสิ่งที่ดี คำถามชวนคิด คุณคิดว่ามาตรการที่กระทรวงดีอีเตรียมไว้นี้จะสามารถแก้ไขปัญหาอีเมลปลอมได้อย่างมีประสิทธิภาพหรือไม่ คุณมีข้อเสนอแนะอื่นๆ หรือไม่ มาร่วมแสดงความคิดเห็นกันได้เลย